เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวผมจะทำการดึงสายปลั๊กแรมมันออกโอเคผมจะเอาปลั๊กออกแล้ว นี่นะครับสายปลั๊กแรม
เน็ตกูเป็นไรไม่รู้
โอ้ยเอ้ยจังหวะเมื่อกี้ที่กูยิงได้
เอามึงก็มาดิเหี้ยอะไรอ่ะเอาไหมล่ะ
ไม่ตลกตอนคอมพังจริงตอนไม่ตลก
เอาไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยปีนเกลียวเกินแม่
เอาเอา
โอเคครับผมตา เออมันไม่ได้ยินหรอกไอ้เหี้ยมันเปิดน้ำโอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องหนูทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับศรรามแล้วก็
แฟรงก์เฟิร์ต
เฮียเกือบเปิดแล้วกูเกือบเปิดมาแล้วโอเคนะครับผมก็เห็นแบบเด็กๆพิมพ์กันมาเต็มเลยนะแบบว่าพี่ศรรามครับผมอยากรู้ว่าไอ้แบบเด็กช่างมาเฟียพวกแบบไอ้ไอ้ไอ้ซอนอะไรเงี้ยว่าแบบเวลามันอยู่ที่บ้านมันเปรี้ยวจริงหรือเปล่า
อืม ไม่โคตรเปรี้ยว
กูบอกเลยโคตรเปรี้ยวมันหนักกว่าที่กูพูดไปอีกมึงดูมันเพิ่งตื่นนะอันนี้คือมันเพิ่งตื่นเลยนะมึงดูที่นอนดิเฮีย
เออ นี่โต๊ะโต๊ะคอมด้วย
โต๊ะคอมมึงดูโต๊ะคอมโต๊ะคอมกูกับไอ้แฟงโคตรสะอาดแล้วดูโต๊ะคอมมันดิ มันแดกเข้าไปได้ยังไงอ่ะมันเนี่ยผมจะมาทำการแกล้งมันแล้วก็จะให้ทุกคนดูแบบชีวิตปกติประจำวันของมันมันมีอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่ากูอยากให้พวกมึงรู้อ่ะอยากให้แบบพวกมึงจำใส่สมองกันไว้อ่ะไอ้ที่นี่มันไม่ใช่คนธรรมดามันเหมือนเหมือนเหมือนพูดแบบ
เหมือนสล็อตไอ้เหี้ย
เออเหมือนพูดสล็อตอะเชื่องช้าใช่ไหมดูมันอันนี้มันเพิ่งตื่นนะกูทำงานกันตั้งแต่แบบ
เนี่ยกี่โมงละ
เจ็ดโมงกูทำงานกันเจ็ดโมงไอ้ที่นี่มันเพิ่งตื่นตอนกี่โมงวะจะหกโมงสี่สิบแล้วเนี่ยดู
หกโมง
ดูเอามันเพิ่งตื่นนะครับผมแล้วก็ไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้มาดูมานี่มานี่มานี่ตามมา
อาบน้ำอยู่
ไอตอน
ว่า
อาบน้ำเสร็จยังนี่
ยัง
อะไรนะ
กูเพิ่งจะเข้าเมื่อกี้
โอ้ยมึงไงช้ามันโอ้ นอนตื่นกันช้าเร็วๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวผมจะทำการดึงสายปลั๊กแรมมันออก
แต่เน็ตมันอะ
ใช่สายเน็ตอะแล้วจะทำให้คอมมันเล่นไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงไงไปมานี่
ของมันสายสีอะไรอะสีขาว
อ่า
เออสีขาว
นี่ครับสายสีขาว จริงๆแล้วอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนทำนะไอซอนทำมาทำน้ำหกแล้วทีเนี้ยล้อมันเป็นยางไงมันก็เปื้อนไอซอนทำ
ใช่ ไอซอนของไอซอนหมดเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ไอซอนทำหมดเลยเนี่ย โอเคผมจะเอาปลั๊กออกแล้ว
นี่
นี่นะครับสายปลั๊กแรมเดี๋ยวไปดูคอมมันกัน มันเปิดคอมยังวะ
ยังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้เปิดอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดปิดไว้นี่แหละ
เนี่ย อันอันอันนี้มันเพิ่งอันนี้มันเพิ่งตื่นแบบตื่นเพิ่งตื่นแบบเพิ่งตื่นจริงๆอะดูดิคอมยังไม่เปิดเลยงานก็ไม่ทำโอ้โหดูดิเหี้ยโคตรโสมมมาก
ดูดิดิฉันเดียว
โคตรโสมมมือ เหี้ยจะอ้วกอันนี้ข้ามตั้งแต่สามสี่วันที่แล้วมั้งเนี่ย
เออกินก็ไม่หมดไอ้เหี้ย
ไปก่อนที่มันจะเข้ามาโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้แล้วเดี๋ยวเราไปดูมุมถ่ายกันโอเคไป
เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่
Today that I forever
อะ
บอกว่า you love me
Round the river
เนี่ยไปดูพี่ดาวอ่ะ เอาจริงเลย กลัวมาโคตรเยอะ
อะ
โอ้คุยกูตาย
ต่อยอย่างโง่
อะไรกูเล่นอาวุธครับ
โง่แพ้เหมือนเดิม
ทำไมทีมมันโง่จังวะ
ไม่หลบอ่ะ
นี่ ตาย
หลบดิ
นี่ตรงนะ
มึงเหมือนสอนจระเข้ว่ายน้ำอ่ะ
หมัดยังกำไม่มันเลยไปเล่นอาวุธและไอ้เหี้ย
สวย
สภาพ เชี่ยโคตรหนาวเลยว่ะเฉย เล่นอะไรเล่นบอทเหรอฮะ
เฮ้ย
เล่นบอทเหรอถามเล่นกับใคร
อืม
เล่นกับใคร เล่นกับใคร เล่นกับใคร
เฮ้ยอย่าสะกิดดิกูเล่นอยู่ไหม
ถามว่าเล่นกับใคร มันมีปัญญาอ่อนนะเกม
หมาสี่แม่มึงมาเกิดเหรอ
อือหนาวแม่จ๋า ไม่กูเข้าเฟรมไม่ได้อ่ะ เกมอะไรไดโนเสาร์เนี่ยเฮียเข้าเฟรมไม่ได้แฟนเขาเข้าเฟรมไม่ได้ เข้าเฟรมไม่ได้เป็นไรอ่ะ ยิงก็ไม่ได้
ดับเบิลยู พี พ่อมึงอะ ดับเบิลยู พี W เชี่ยอะไรเล่นอย่างโง่เลย
W A S D W A S D
เฮ้ย ตลกไหมเนี่ยไอ้สัตว์ปีนเกลียวหลายแล้วเนี่ยมึงอ่ะ
W A S W A S D ไง ปืนมันไหนวะไอ้สัตว์ เชี่ยหนาวชิบหายเลยเสื้อก็ไม่มี
เฮ้ยน่ากลัว
บูม เอาดิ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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยดิ
เอาดิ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 
ไปไหมครับไปไหม มามา
ตายกว่าตาย
กูตายกูตาย
โคตรโง่เกือบ เล่นหน่อยไม่ได้สัตว์ เด็กกูเป็นไรไม่รู้ มองอำเฮียอะไรนักหนาหน้าหน้าหน้ากูเหมือนใครหรือเปล่าเหมือนพ่อ
เฮ้ยมันเริ่มปีนเกลียวเกินไปละเอาเนี่ยเอาตรงๆเลยซันมันเริ่มปีนเกลียวเกินไปละ
เป็นเฮียอะไรไหมล่ะ ทำไมอะ
ไม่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 กูไม่ตลกด้วยกูพูดจริงๆกูไม่ตลกด้วย
เสื้อก็ไม่มีใส่ไอ้
กูไม่ตลกด้วยกูเปิดมันจริงด้วยอะ
โอ้มึงก็มาดิทำไมอะ ทำไมอะ
บังกล้อง
ฆ่ามึงนี่เนาะยิงยิงไม่ตรงเลยนะปืนอ่ะมึงยิงเป็นหรือเปล่าอย่างงี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยนะกู กูตายเลยแม่
มาดิสัตว์ไอ้เหี้ย เอาไหมล่ะ
กูตายเลยคุย
มาดิเอาดิเหี้ยนี่ เอาไหมล่ะเน็ตก็ไม่ดูให้กู ไอ้สัตว์บอกเล่น
ตัดโอ้แพ้เลยเหี้ย
โง่ มึงควรอ่ะเล่นโง่ๆเงี้ย ดูไอ้แฟงต่อยดีกว่าไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยนี่
มันหลุดไปแล้วแล้วมันรีแล้วแล้วมันรีแล้วทำอะไรอ่ะ
แล้วมึงจะกวนกูทำไมอ่ะ
มันรีแล้วไง
เฮ้ย
มันเรียนให้หน่อย
เอา
เรียนให้หน่อย
กูเล่นอยู่
ปั่นหลายแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยปั่นหลายแล้ว
เน็ตเน็ตกูเป็นอะไรไม่รู้ เน็ตเป็นอะไรไม่รู้
เอาเฮ้ย
อย่าให้ถึงคราวกูมั่งไอ้สัตว์กูเอามึงจริงด้วย
เอา เอาไอ้เหี้ยนี่ปีนเกลียว
เน็ตเป็นอะไรไม่รู้ราม
อย่าให้ถึงคราวกูด้วยกูเอาแม่งจริง
ข้าวมึงเฮียอะไรมึง
ไอ้คนในเกม
อะไรนะกูเห็นมึงหลายเทือนแล้วนี่ดูให้กูได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยคน
ยิงมันดิ
โอ้ยเหี้ยจะโดนอยู่แล้ว
โดนกูเห็นมึงโดนเข้าไปอย่างเดียวเลยนะเกาะแตกกันอ่ะ
โอ้ยเออจังหวะเมื่อกี้กูยิงได้อะ
เอามึงก็มาดิเฮียอะไรอ่ะเอาไหมล่ะ
เฮ้ยใจเย็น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 
สัตว์ เอาอีกตัวไหมมึงเอาอีกกูอีกตัวไหม
ขอโทษครับ
เน็ตเป็นอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยไม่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 มึงปีนเกลียวหลายแล้ว
หลายเฮียเลย มึงอยู่ไหนวะสัตว์ยิงแม่งทีเฮีย เน็ตเดียวแล้วไม่ดูกูสักทีเขาหาเน็ตกูดิ
มันเป็นอะไรอ่ะ
กูไม่รู้
กูจะไปรู้กับมึงไหมล่ะ
แม่งตามทีเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มึงปีนเกลียวมึงเกียร์มึงปีนเกลียวเกินไปแล้วตอนเอาตรงๆเลย
ไอ้สัตว์ กูเล่นเอง
เอามึงจะไปกวนมันทำไมเรา
ฮะอะไรนะมึงตบใครอะ ตบใครอะ ตบใครอะ
มองกูเอามองมา
ก็ไม่ให้ทำไม
เอามองมากูไม่ไหวแล้วนะ
เอามึงก็มาดิที่อะไรอะ ฝากสภาพมึงตัวก็หลักกิโล
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
ไอตัวไหม
เอ้ยมึง
หลายโหลดเกมอะไร
บอลแลนเล่นไวลาม
เล่นเป็นเหรอสภาพที่นี่จะเล่นยังเล่นจะไม่ไหวเลยจะไม่ล้อออกเลย
เอา
เสี่ยว ไม่เสี่ยวเลย
หลายเที่ยวแล้วนะมึงไงเหี้ย
เอาเฮ้ย
อย่าให้กูเอาจริงแล้วกัน
เอากูโหลดอยู่
มึงก็มาดิ หมายถึงใครอ่ะพูดถึงใครอ่ะ มึงพูดถึงใครอ่ะ มึงพูดถึงใครอ่ะ
ไม่ได้พูดถึงมึง
โอ้โหได้โหลดใหม่เลยแม่ง
ไปไกลปะ ไปไกลส้นตีนกูไปเฮ้ยกูร้อน
แล้วกูหนาวอ่ะ ยิงมันดิครับยิงเลยครับยิงเลยเออ เอาดิเอาดิ
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยคนหน้ากูโอ้โหไอ้เหี้ย
โง่ ก็มาดิ โห เนี่ยเดี๋ยวกูหน่อยขอร้องเขาดูผมหน่อยผมผมให้ผมดูผมผมไม่กวนเลย โอเคไม่เป็นไร แฟนไหนหน่อย เนี่ยกูเป็นอะไรไม่รู
กูเล่นอ้ยู่ เอา ไอ้ซอน
กูไม่ให้เล่นอะไม่ดูไหนกูกูกูไม่ให้เล่นแค่นั้นแหละจะดูให้กูไหม จะดูให้กูไหม
ยังไม่ว่างเดี๋ยวว่างดูให้
ไม่ดูใช่ไหมสัตว์ พี่ราม พี่ราม
มันจะทำอะไรอ่ะเอ้ยอย่า
กูไม่ตลกกูไม่ตลกกูไม่ตลกเอาดิอ่ะมึงทำเลย
เอ๊ะ
อย่า
มึงกล้าทำทำดิอ่ะ
เอ๊ะ
ไอ้ซอน
เอ๊ะ
มึงทำดิมึงจะปีนเกลียวเกินไปละ
เอ๊ะไอ้ราม
ไอ้ซอนไอ้เหี้ย
ไอ้ราม
อย่าทำ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาไอ้เหี้ยนี่กูถีบจริงนะเอา
เอ๊ะ เอ๊ะ ไปดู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 พี่รามพี่ราม
ไม่ตลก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 เอาไอ้เคียแล้วทำไมกูกดเข้าแล้วมันเป็นอะไรของกูเนี่ย
มึงทำอะไรอ่ะ ลองไหม
อะไร
ลองเหี้ยอะไร
จะเล่นให้กูไหม
ไม่เอา
มันไม่ตลกไอ้ซอน
เอ๊ะ
มันพังจริง
เอ๊ะ
คอมพังจริงซอนไม่ตลก
เอ๊ะ
เอาไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยปีนเกลียวเกินไอ้แม่
เอาเอาไอ้เหี้ยแม่
ไอ้สัตว์มึงปีนเกลียวเกินไอ้เหี้ย
ฮะ เกินไปละมึงเกินไปละ
มึงรู้หรือเปล่าว่ามึง
มึงรู้ไหมฮะ
ตั้งใจ
กูไม่ไหวละไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยยัดแม่กวนกูตั้งแต่หลายรอบละหลายทีละหลายทีละ
ตั้งแต่ปิด ตั้งแต่ปิดคอมไล่สัตว์ตั้งแต่ปิดคอมแล้วไอ้เหี้ยมึงรู้หรือเปล่านะว่ามัน คอมคอมมันจะพังมึงรู้เปล่าว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่บาทสองบาทไอ้สัตว์มันตั้งสองแสน
หลายทีละไอ้เหี้ย
มึงปีนเกลียวเกินไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอกสองสามหมื่น
ปีนเกลียวเกินไอ้สัตว์
ไม่ตั้งใจไอ้เหี้ย
ปีนเกลียวเกินไอ้เหี้ย ตั้งแต่ตบกูแล้ว
ไปไปมึงไปไหนก็ไปเลย
ไม่ตั้ง
ตลกเหรอไอ้สัตว์
ผมไม่ตั้งใจไอ้เหี้ยก็ดูมันเพิ่งปีดกูกดผิด
มึงไปไหนก็ไปเลย
แล้วเมื่อกี้มึงกดปิด
ไปเลย
ปิดสวิตช์แล้วมันปิดเปิด มึงปึกปึกมึงไม่ได้ปิดปิดทีเดียวปิดไอ้เหี้ยแล้วดูดิแล้วมันจะพังมันอ่ะ
กดผิด ขอโทษได้ไหม
มึงมึงมึงเปลี่ยนเกลียวหลายละ
ได้ไหม
มันเปลี่ยนเกลียว
มึงไปไหน
ได้ไหม
หลายละ
ก็ไปเลยซอนมึงไปไหนก็ไปเลย
ไอ้กูกดผิดเฉยๆ
ไปเถอะไป
กดปุ๊บมันปิดเปิดปุ๊บกูกดผิด
เหี้ยมึงดูดิที่นอนมึงอ่ะตื่นก็
เหี้ยแล้วแต่ แล้วแต่ ไม่คุยกับกูกูไม่คุยแล้วแต่มึงอะเน็ตเน็ตเน็ตยังไม่ดูให้กูเลย แล้วภาพพวกมึงอะเล่นดูกันอยู่สองคนเป็นห่วงกูบ้างไหม
อืมไอ้เชี่ย
เหี้ยแล้วแต่
ไปไหนก็ไปไป
เหี้ย
แล้วมึงไม่ปิดประตูอ่ะ มึงดูเอาแล้วกันไอ้เหี้ยที่นอนก็ไม่เก็บภาพปูที่นอนทุกอย่างอ่ะมึงดูดิ
เออมากวนพวกกูอีกไอ้เหี้ย
นะ
เออ
มึงดูเอามันไม่มันมันมันไม่เกรงใจอะไรเลยอ่ะดูเอากูนั่งเล่นเกมอยู่มันตบหัวกูแป๊ะแป๊ะแล้วมันก็บอกว่า
หลายทีแล้วไอ้เหี้ย
เออแล้วมันก็บอกว่าทำไมทำไมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันไม่พูดดีๆดูดิมันแบบเหมือนรุ่นใหญ่อ่ะมันเหมือนมันทำตัวเหมือนมันรุ่นใหญ่อ่ะ
เออ เออ
เป็นไงอ่ะ
ที่ไหนได้เด็กรุ่นใหม่ไอ้เหี้ย
อืมไอ้เหี้ยเด็กรุ่นใหม่อ่ะไม่ย่านมเลยควาย
ตอนกูสดมันยังไม่อดนมเลยน่ะ
เหี้ยเดี๋ยวกูเปิดเขาให้เป็นไงอ่ะ
งอนไอ้เหี้ยซึมแล้วน่ะกูว่าซึม
ก็ร้องไห้มากไอ้เหี้ย
กูว่าซึมเมื่อกี้ซึมจริง
กูเห็นน้ำตาไหลเลยอ่ะ
ซึมซึมเลยอ่ะ
โอเคนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะให้แบบแกล้งไอซอนหรือว่าอะไรงี้อีกก็ลองคอมเมนต์มาอย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมก็
กดไลค์
ไม่รู้ว่า ผมผมอาจจะต้องไปง้อมันใหม่นะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ดูเน็ตให้มันนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราต้องต้องไปต้องไปง้อมันนะแต่แต่มึงดูดิมันโสมมจริงมึงดูห้องมันดิเฮียแล้วมันมาแบบเป็นเด็กเกาะบ่อมาตบหัวกูแบบมันมันมันยังเป็นเด็กรุ่นใหม่อยู่เลยฮ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปง้อมันก่อนละกันบ๊ายบาย